สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซนส์อินจันนะครับรายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้นไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังขงมันฑนจันทบุรีวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่นี่มีอารามแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าอารามคาเมรล์ และมีวัดน้อยแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าวัดน้อยนักบุญเทรเรซาแห่งพระก,กุมารเยซูนั่นเองนะครับนักบวชคณะคาเมลไล์ก็มีทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงนะครับเริ่มต้นถือกำเนิดของคณะนักบวชคณะนี้ก็เริ่มต้นที่ภูเขาคาเมล ที่ประเทศอิสราเอลซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิสราเอลติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งภูเขาแห่งนี้มีชื่อว่าภูเขาคาเมลแปลว่าสวนอ่งุ่นของพระเจ้าเป็นที่ซึ่งนักพรตในสมัยโบราณแล้วก็ในสมัยที่เกิดพระศาสนาขึ้นมาแล้วก็นักพรตกลุ่มนี้ ก็ได้ถูกเรียกว่าเป็นพวกคาเมลไลซ์ซึ่งเรียกตามภูเขาคาเมลนั่นเองนะครับนักบวชคณะคาเมลัยนี้ได้ขึ้นไปสวดภาวนาบนภูเขาคาเมลอาศัยความเงียบการรำพึงไตร่ตรองถึงพระวาจาของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนโดยเครื่องแบบที่ท่านสวมใส่เราเรียกว่าเสื้อจำพวกนั่นเองนะครับ มาเซอร์คณะคาเมลไลท์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าชีลับนั่นเองนะครับได้เข้ามาทำงานในเขตสังคมทนจันทบุรีเมื่อประมาณ73ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับคือเมื่อปีคริสตศักราช1949บิชอปยาโกเบแจงเกิดสว่างได้เดินทางไปยังอารามคาเมลไลท์ แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเชิญให้มาเซอร์คณะครรมารนั้นได้มาเปิดอารามที่สังฆมณฑลจันทบุรีเพื่อทำงานและเป็นพิเศษในการสวดภาวนาเพื่อพระสงฆ์ในสังฆมณฑลจันทบุรีนั่นเองนะครับสองปีต่อมาปีคริสตศักราช1951โดยที่คุณพ่อ เอวเย็นบุญชูรังพิศเป็นเจ้าอาวาสวัดจันทบุรีได้ริเริ่มการก่อสร้างอารามคาเมไ้ขึ้นเป็นแห่งแรกที่ถนนริมน้ำตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งอยู่ห่างจากอารามหลังปัจจุบันนี้ประมาณ2กิโลเมตรนะครับเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1,952คณะมาเซอร์ชุดแรกจำนวน9ท่านได้เดินทางมาถึงที่วัดจันทบุรีนำโดยคุณแม่มารีอิมาคูลาตาแห่งพระตีเอกภาพเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นคุณแม่ในขณะนั้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากอารามยังไม่ถึงวันที่จะเปิดและเสกอย่างเป็นทางการ จึงต้องไปพักอยู่ร่วมกับซิสเตอร์คณะรักไม้คางเขนแห่งจันทบุรีที่อารามฟาติมาที่อยู่ภายในโรงเรียนสติมาดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรีในปัจจุบันเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ก่อนรอจนกระทั่งถึงวันที่สองมีนาคมปีคริสตศักราช1951ซึ่งเป็นวันที่เปิดและเสกอารามอย่างเป็นทางการ คณะมาเซอร,ร์เหล่านั้นจึงได้เข้าไปพำนักและทําหน้าที่กิจวัตรประจำวันของท่านนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับเมื่อวันที่28เมษายนคริสตศักราช1989ได้มีการริเริ่มที่จะสร้างอารามหลังใหม่หลังที่2หรือว่าหลังที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ4ปี มีพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่4มกราคมปี1992โดยบิชอปลอเลนส์เทียนชัยสมานจิตปัจจุบันอารามแห่งนี้มีอายุ30ปีแล้วนะครับนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู เกิดเมื่อวันที่2มกราคมปีคริสตศักราช1873หรือว่าเมื่อ149ปีที่ผ่านมานะครับท่านเกิดมาในครอบครัวที่มีความศรัทธามีพี่น้องทั้งหมด9คนบิดาและมารดาของท่านเคยปรารถนาที่จะเป็นนักบวชในคริสตศาสนาแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำความฝันของท่านให้เป็นความจริง ท่านจึงส่งเสริมบรรดาบุตรของท่านแต่ละคนนั้นให้ได้มีโอกาสที่จะเข้าอารามเพื่อที่จะเป็นนักบวชรับใช้พระเป็นเจ้าในโลกนี้นะครับโดยที่บุตรของครอบครัวนี้ได้มีโอกาสได้เป็นนักบวชหญิงในคริสตศาสนาเป็นจำนวนถึง5คนเลยทีเดียวนะครับนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเดซู เมื่อยังเป็นเด็กก็มีความปรารถนาแรงกล้าที่จะเป็นนักบวชหญิงเพื่อถวายตนเองรับใช้พระบิเจ้าแต่ว่าท่านนั้นมีอายุเพียงแค่15ปียังไม่สามารถเข้าอารามได้ตามกฎของคณะนักบวชในขณะนั้นบิดาของท่านจึงพาท่านเดินทางมาที่กรุงโรมและก็มาขออนุญาตเป็นพิเศษจากพระสันตะปาปาลีโอที่13 พระสันตะปาปาก็อนุญาตก็ได้ทำให้ความฝันของนักบุญเทเรซานั้นได้เป็นจริงนะครับหลังจากที่นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูได้เข้าเป็นสมาชิกของคณะคาเมรียแล้วท่านก็ได้ทุ่มเทชีวิตของท่านในการสวดภาวนาในการรำพึงกับความเงียบในกฎระเบียบต่างๆของอารามอย่างเคร่งครัด และก็ด้วยความรักเป็นพิเศษท่านสวดภาวนาและก็พีกรรมสำหรับพระสงฆ์และบรรา,ามิชชันาิีทุกคนที่ออกไปทำงานประกาศข่าวดีจนท่านได้ถูกประกาศให้เป็นนักบุญองค์อุปธรรมของประเทศมิสังหรือว่าประเทศที่ไม่ใช่คาทอลิกนั่นเองนะครับพี่น้องครับเมื่อปีคริสตศักราช1896 นักบุญเทเรซา,าได้ป่วยเป็นวันโลกแล้วก็เสียชีวิตลงด้วยอายุเพียง24ปีมาเซอร์เซลินซึ่งเป็นพี่สาวของนักบุญเทเรซา,าแห่งพระกมครเสซูที่อยู่ในอารามเดียวกันก็ได้รวบรวมงานเขียนของเธอและพิมพ์แกจกจ่ายไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งได้รับความนิยมและก็สร้างแรงมันดาลใจ เป็นอย่างมากสำหรับผู้คนในสมัยนั้นจนทำให้นักบุญเทเรซาแห่งพระคุมาเยซูนั้นได้เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาครับเมื่อวันที่19ตุลาคมปีคริสตศักราช1997พระสันตปะปาปายอนปอนที่สองก็ประกาศให้นักบุญเทเรซาแห่งพระคุมารเยซูได้เป็นนักบุญเป็นภูมจารีและเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร โดยวันฉลองของท่านตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีครับแล้วพบกันใหม่ในรายการเซนส์อินจันในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ